สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เพจดังนะครับเปิดโหมดฟาดแซะแรงคู่เลยนะฮะสำหรับแพรวกับซันปมแยกบ้านตามธรรมเนียม 3 วันก่อนแต่ง แต่กลับขยันลงเทนต์นะครับคอนเทนต์ทียิบแทบทุกชั่วโมงจนโดนจิกว่าปลอมมาก แถมทิ้งท้ายสุดแสบนะครับกระแทกจนรีแพร์ยังจะถือประเพณีอีกนะครับทำเอาชาวเน็ตแหกคอมเมนต์สนั่นว่าสรุปจะรักษาประเพณีจริง หรือแค่สร้างคอนเทนต์เรียกกระแสเรียกยอดไลฟ์กันแน่นะ คือห่างกัน 3 วัน แต่ลงคอนเทนต์ได้ทุกชั่วโมง ปลอมมาก กระแทกจนรีแพร์ยังถือประเพณีอีก คนช่างว่าก็ว่ากันนะ ช่างไม่ชอบก็ไม่ชอบก็ผ่าน ว่าคนนั้นคนนี้จัดงานไม่ดีงานปลอมมากแล้วก็ตัวเจ้าของเองก็ปลอมปลอมไปหมด คนที่ไม่ชอบไง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจำกัดที่คนไม่ชอบ ไม่ใช่กำจัดนะครับจำกัดที่คนไม่ชอบมีใครบ้างไม่รู้นะ เราไม่รู้ว่ามีใครชอบหรือไม่ชอบ เรารู้แต่ว่าสิ่งที่คุณกำลังคอมเมนต์นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมาให้กำลังใจเราหรอก ถ้าคุณคิดไม่ดี ถ้าคุณคิดที่จะเอามือของคุณเนี่ยลงไปพิมพ์บนโซเชียลหรือพื้นที่ของเขา เขาสามารถที่จะแจ้งจับคุณได้นะครับ ให้เสียค่าปรับ แต่ด้วยความว่าคุณโชคดีตรงที่ว่าแพรวๆกับซันช่วงนี้เขายุ่ง เขาต้องเดินสายแจกการ์ดนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างที่จะ ถ้าเราไปสนใจอ่ะมันก็จะเครียด แต่ถ้าเราไม่ไปสนใจอะไรเลย เราปล่อยผ่านแล้วเราคิดถึงเป้าหมายของงานของเรา เราทำงานของเราให้สำเร็จเนี่ย มันก็จะไม่เครียด เพราะเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เราไม่ต้องให้ใครมาสอนครับ แพรวกับซันคือมืออาชีพอยู่แล้ว ทำงานเราทำของเราเต็มที่ เราก็พุ่งเป้าหมายไปที่งานแต่งของเรานะครับ เมื่อใครที่ไม่ชอบหรือใครที่ไปฟังใครคนนู้นคนนี้คนนั้นมาเนี่ย ก็ต้องปล่อยเขาไป ให้เขาเรียนรู้ไปเองนะ เพราะว่าทุกอย่างคือสัจธรรม ทุกอย่างคือมันไม่มีใครชอบเรา 100% เต็มหรอก เพราะว่าอย่างเราเนี่ยชอบแพรวๆมากๆ สมมตินะ สมมติแล้วมีคนนึงมาพูดว่า เอ้ย ปลอมนะ นิสัยไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้อีกคนนึงเชื่อ ก็เหมือนฟีลเพื่อนกันอะ เพื่อนกันก็เมาส์กัน ไม่ชอบไม่อะไรก็ไม่ชอบต่อๆกันไป ทำให้ฝั่งทางบิ๊กเนี่ยกลายเป็นว่าแฟนคลับเยอะกว่านะครับ ทั้งที่แพรวๆไม่เคยไปทำอะไรให้บิ๊กเจ็บช้ำนะครับ คือเขาขอแค่พื้นที่ของเขา เขาอยากอยู่กับแฟนของเขา เขาไม่เคยโพสต์แม้แต่ชื่อ คุณเข้าใจไหม คือ ยังไงอ่ะ มันปลอมตรงไหนถามหน่อย ความรู้สึกคนเนี่ยเวลาตั้งกล้องเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่าเราเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติ แล้วในความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องมีประมาณว่าลูกเล่นนิดนึง เพราะว่าสไตล์ของน้องซันเนี่ยขับรถนะแพรวๆ เขาก็แบบว่ามีงอนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็แบบ ประมาณว่าคนหาว่าเป็นการสร้างภาพ เป็นคอนเทนต์ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แอดดิวมองว่าทำไมอ่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนกัน คุณจะเล่นกัน จะหยอกล้อกันอย่างเงี้ย คุณจะต้องคิดไหมว่า เฮ้ย กฎระเบียบนะ อยู่บนรถ เรามาแสดงอะไรแบบนี้ไม่ได้ ไม่เอา ไม่ดีเด็กดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าคุณอ่ะ ประสาทตาย ประสาทแดกครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย คุณสามารถทำอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณ แต่คุณอย่าลืมว่า ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอาจจะไม่ถูกใจคน แต่มันอาจจะไม่ได้ผิดจนถึงขั้นผิดกฎหมาย เพราะว่าสุดท้ายคุณกำลังใช้ชีวิตด้วยกัน ไม่มีใครมาใช้ชีวิตกับคุณนอกจากแพรวๆเขาไว้ใจซัน ซันก็ไว้ใจแพรว เขาทั้งสองคนไม่มีอะไรที่จะปิดกั้นเขาได้ ในเรื่องของการมาคิดแทนเขา ตัดสินเขา ทุกอย่างคุณไม่มีสิทธิ์ ตัวของคุณเอาให้รอดก่อน คุณมีแฟนแล้วคุณทำหวานใส่กัน คนอื่นมาด่าคุณว่าปลอม แอดดิว่าคุณด่าชิบหายวายวอดเลยอะนะ อันเนี้ยเขาเป็นศิลปิน เขาต้องเซฟทุกอย่าง แม้กระทั่งคำพูด เสียงในหัวหรือใจที่คิดว่าอยากจะด่ากลับเนี่ยมันมี แต่ไม่ทำครับ เพราะคุณมันไม่สำคัญพอ แล้วคุณเป็นใครบางทียังไม่รู้เลยนะ เป็นแอดมินหรือเป็น อวตาร จริงๆก็น่าคิดนะ เพราะว่า ถ้าเกิดเป็นอวตารขึ้นมาล่ะ ยังไง อวตารมันไม่ดีไง มันทำแต่สิ่งที่ไม่ดี แต่ไอคนที่ไม่ใช่อวตารเนี่ย อันเนี้ยรู้ดี ไม่ใช่ทำสิ่งที่ไม่ดี แต่รู้ดี รู้มากกว่าเจ้าของ ก็ต้องปล่อยเขา นะครับ ไม่ต้องไปเปิดโหมดฟาด แซะ แพรวซัน ปมแยกบ้าน ปมอะไรก็ตามแต่นะครับ บอกเลยว่า คำว่าปลอมมากเนี่ย มันใช้ไม่ได้กับเธอนะครับ ตามประเพณีก็คือประเพณีของเขาเป็นยังไงยังไงก็เป็นอย่างนั้น ตามประเพณีเขาทำเป็นยังไงก็ทำตาม อย่างที่ผู้ใหญ่เขาบอกเขากล่าวขนาดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ขอให้โชคดีละกันนะครับ ขอให้สมหวังแล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างจะราบรื่นดำเนินการไปได้ด้วยดี กับการกระทำของตัวเองแล้วก็กับการกระทำของการจัดงานของผู้จัดบางคนที่เขาเห็นว่าอะไรดีอะไรไม่ดีบางคนก็ใช้ฮวงจุ้ยในการดูฤกษ์ดูยามอะไรประมาณนี้ครับ บางคนก็เข้าดูบ้านเข้าไปดูว่ามุมไหนสมควรที่จะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นสิริมงคลมากกว่าอะไรให้เขาจัดการกันเองเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวแพรวพราวกับซันเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมแต่เขาก็ไม่ได้แบบดูละเอียดอะไรขนาดนั้นเพราะบางเรื่องเขาก็ให้สินแสหรือทางผู้ใหญ่จัดการให้ดูงานให้ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ต้องใช้สมอง นะครับต้องใช้พลังงาน แล้วก็การแต่งงานเนี่ยคือมันมีแค่วันเดียวไง มันจะกะโหลกกะลามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดว่าเขาใช้สิ่งของที่ดีที่เป็นสิริมงคลที่มันสวยงามมีดอกไม้สดสวย นะครับเราก็ยินดีกับเขาที่เขาแต่งงานแล้วมีความสุขกับทะเบียนสมรสนะครับมีความสุขในการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็ สิ่งที่เขาได้ทำในทุกๆวันมันคืองานมันคือการให้หรือการสร้าง inspiration ให้กับทุกๆคนที่อยากจะเป็นหมอลำนะครับไอ้ดูเชื่อว่า สักวันหนึ่งแสงทองก็จะเป็นที่ยิ่งใหญ่ คนก็จะรู้จักมากขึ้น นะครับวันนี้ขอแค่เอารู้จักแค่นี้ก็พอก่อน ก็อย่าลืมนะครับแอดดิวก็จะช่วยในเรื่องของการ support ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะเราอยากให้ทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกันไม่อยากให้ใครด่าใคร นะอยากให้มีความสุขสงบ ไปด้วยกันนะครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของ ธรรมเนียมเนาะ3 วันก่อนแต่งเนี่ย จะให้ผู้ใหญ่สบายใจก็ทำไปเถอะนะครับ ให้ผู้ใหญ่สบายใจทำไปเถอะนะแล้วท่านก็จะได้ดีเองท่านก็จะอยู่อย่างมีความสุขผัวเมียแล้วก็อนาคตอาจจะมีซันน้อยเข้ามาอะไรก็ว่ากันไป นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ